สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
เลโก้ค่ะ <laughs> มาละเริ่มมาละ กับผลงานเพลง Comeback ครั้งล่าสุดนี้ มันยังไงคะคุณน้องเลโก้
อ่ะคือเรื่องมีอยู่ว่า เพลงนี้นะครับเป็นเพลงเรียกว่า comeback ของ LYKN ที่พิเศษมากเพราะ LYKN ไม่ได้มาแค่ LYKN
ว้าว
เอาจริงผมไม่คิดว่ามันจะออกมาขนาดนี้
เพราะตอนที่เราเห็น production ตอนนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ยใหญ่
ใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่เกินหน้าเกินตามากไม่เคยใหญ่ขนาดนี้แบบ
แล้ว
ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ แล้วดีทุกคนแบบกล้ามโตมากแบบ ทำไมวะไอ้นี่เลยไอ้นี่เลยไอ้นี่เลย
เปิดครับแนว
เขายิ้มตั้งนานมี replay ไหมครับแบบเผื่อใครเห็น
กลับไป
เห็นว่ามันแอบยิ้มอยู่เปล่าเห็นตัวเอง
แอบดูแอบภูมิใจภูมิใจ
ห่วงอ่ะแต่มันออกมาดูดีนะอุ้ยเรียบร้อยเลยเห็นไหมเนี่ยดูเรียบร้อยเลย เธอโป๊สุดค่ะ ใน MV นี้น่ะ
น้อยอ่ะ
นอยทำไมอ่ะ
มันแบบมันเปลืองตัวจังเลย คือเพิ่ง18ไง
โอ๊ยลืมไปเลยอ่ะ
Happy birthday to you
วันเกิดใครหนูเหรอ
แล้วนานแล้วสักพักแล้วด้วย
นานมาก
สักพักแล้วด้วย
ไม่ทันเลย
ตามไม่ทัน
มัน random เลย
แต่19แล้ว
อุ้ยเลโก้
ครับ
หนูโตมาก
ครับเอาจริงเราคาดหวังเพลงที่แบบ beat หนักมาตั้งแต่เดบิวต์แล้วแหละครับ เพราะว่าในรายการเนาะเราก็แบบทำคอนเซปต์หนักขนาดนี้แล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้ตัดเอานะ <laughs> ชอบเลยครับ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างแต่ว่ารู้สึกว่าพี่นัทเราโชว์ได้มากกว่านี้อีกไม่เพราะว่าคือตอนที่เรา shooting อ่ะพี่นัทอ่ะโชว์แบบเยอะกว่านี้อะไรเงี้ยเราก็อยากให้เขาโชว์มากกว่านี้ใช่ใช่ใช่คือผมว่า process การในการทำกล้ามมันก็คือได้วันนี้ก็คือดีดีมากๆแล้ว
คุ้มค่าไก่ฮะ
ทุกคนได้ทุกคนโปมากเลย รู้สึกว่าทุกคนแบบโป๊กว่าที่คิดไว้อีกอะไรโดยเฉพาะคุณนัดแดนนี่โอ้โห
เฮ้ยคุณเจาะจงผมจัง
เอาแน่นอน